วันนี้เราจะไปสำเพ็งกัน
สำเพ็ง Go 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 go
ตอนนี้เราก็ อยู่ เอ๊ะถ่ายไว้เห็นหน้ากูสิใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> อันนี้เราเพิ่งออกจากบ้านนะครับผม เออเรากำลังจะไป จะกันอย่าถ่ายดูระหว่างทางนะครับ เราจะไปซื้อของแบบว่าหยิบย่อยของใช้ที่แบบว่า ไอ้นางคนนี้เขาจะซื้อเขาเลยชวนไปนะคะ
ชด
อ่ะทุกคนดูเหตุการณ์น่ากลัวมาก พี่รถพ่วงน่ากลัวมากนี่นะคะเราก็จะไปหาของกินยิบยิบย่อยๆกระจิกกระจ้อยนิดนิดหน่อยๆในการไป แต่ว่าจอดไม่นานจอดแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ค่าทงค่าที่มันมันแพงอะทุกคน
ใช่
เราไปเที่ยวในงบหนึ่งพัน
มันคนเดียว ผมสองร้อย เจอกันสำเพ็ง
บังบังบังแล้วทุกคน
โอ้ยเอาละเป็นเรื่องแล้วกู เจอกันสำเพ็ง เราอยู่ที่นางลินจี้นะคะทุกคน
ยานานาวาทุกคนจะถึงแล้วเหลืออีกยี่สิบหกนาทีก็ยัง
Google Map พาอ้อมนะไปทุกคนใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปวาร์ปเจอกันที่นู่นเลย
เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกัน
โอเค
โอ้ย
ผมจะตกแต่ก็ออก กรุงเทพมหานครเจอเลยสามโมงสี่ ว้าวคนยัง ว้าว เรา ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสำเพ็งเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ที่จอดรถไชน่าทาวน์ซึ่งวนหารอบสำเพ็งแล้วที่จอดไม่มีที่จอดในวัดก็เต็ม
ปกติคือเคยมาใช่ไหมแล้วจอดที่วัดแต่นี่คือวัดมีงานแล้วที่จอดเต็มแบบวนอยู่ประมาณสี่รอบอ่ะก็เลยแบบตัดสินใจหา
ถูก หาใน TikTok
หาเออหาที่จอดรถก็เลยมาเจออะไรนะแกนไชน่าไปดูกันว่าที่จอดรถเท่าไหร่
คือที่จอดในนี้ชันมากทั้งทางขึ้นทางลง
น่ากลัว
รถจะขูดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป เดินสำเพ็งกัน บาย แล้วก็ เข้ามาในร้านลูกปัดนะคือจุดประสงค์ของแอมก็คืออยากจะร้อยลูกปัด เป็น เชือกเทียนขายอย่าลืมไปอุดหนุนนะจ๊ะแต่ตอนนี้หาเล็บก่อน
ให้ได้ซื้อกันตอน
ใช่ให้ได้ซื้อก่อนตอนนี้ ซื้อ คนเยอะมาก ละลานตามากทุกคน
ที่ฉันมาใช้แบบนี้
อุ้ยน่ารัก
มันจะเป็นช่อแบบนี้
เลิศนะ อันนี้น่ารักมากทุกคน อยากได้มากแต่กลัวไปเจอร้านอื่นที่มันสวยกว่า สองจิตสองใจเวอร์ มองกล้องค่ะ นี่นะคะ ตัวอ้วนตุ๊บมากเลย เอามาแล้วมาแล้ว ออกจากร้านแล้วทุกคน ได้ของที่ต้องการแล้ว ไม่เห็นเลย คนเยอะนะ ต่อไปเราจะไป วาย โอ้ย เราจะไปหาลูกปัด ไม่ใช่ลูกปัด
ดอกไม้
ดอกไม้กับ ผีเชื่อ อุ้ยดอกอุ้ยดอกเต็มเลย
แต่แล้ว
ตอนนี้ภารกิจ แข่งกับเวลา
เวลาอยู่สองชั่วโมง
พอที่จอดรถแพงมาก ไปทุกคนเดี๋ยวไปหาร้านก่อน ก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยเราอยู่บนรถแล้วนะทุกคนแล้วเรากำลังจะรีบออกเพราะว่าเราเกินมาสิบกว่านาทีแล้วของที่เราได้มาก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีอยู่ข้างหลังอีก อยู่ในกระเป๋าไปทุกคนเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเยอะไปมากกว่านี้
ไปดูกันว่า
เสียเท่าไหร่
ราคาที่จอดรถไปเท่าไหร่
เราออกจากที่จอดมาแล้วนะทุกคนเสียค่าที่จอดไปหนึ่งร้อยถ้วน
ออกตอน บ่ายสอง
นิดๆบ่ายสองครึ่ง
สี่สิบบ่ายสองห้าสิบประมาณเนี้ย
ประมาณบ่ายสองสี่สิบกว่า
อืม
เสียหนึ่งร้อยถ้วนนะคะก็คือใช้เวลาเดินประมาณสองชั่วโมงนิดๆก็คือเราต้องรีบกลับมาเพราะว่า งบเรามีจำกัด ซึ่ง เหนื่อยมาก
โอ้ยมันให้กูไปทางที่ไอ้นี่กว่า
ไปทางไหน
ไม่รู้
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะทุกคน ซึ่งรถเยอะ รถเยอะแล้ว
รอรอรอดูแกะของปะ
เอ้ยแกะของ เดี๋ยวไปตัดเอาใหม่ <laughs> เอ้ยแกะของทุกคนว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างโอเคเดี๋ยวขอตัวนั่งรถสักครู่นะครับ
เจอกันครับ เป็นจำจาก
เราจะไม่ใช้ซาวเราจะใช้ซาวมัน ใช้ซาวมันนะคะไม่ใส่ซาวใดๆ ถึงห้องแล้วทุกคนวาย เราก็จะมาแกะของที่เราไปได้มาจากสำเพ็ง คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
คือลวด
ลวด
ลวดหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ทุกคนอันนี้โคตรแพง
เราจะไม่บอกว่าร้านอะไร
อ่านก่อน กูปิดเชื่อ
เราจะไม่บอกว่าร้านอะไร
กระปุกละร้อย
แพงมากแล้ว <laughs> มันเห็นมาแล้ว แต่ร้านร้านแรกที่เราไปซื้อ
ราคาดีนะแต่ว่าคิดว่าแบบของที่มันต้องการอ่ะมันไม่ค่อยมีก็เลยไม่ค่อยได้อะไรมา
ไม่ค่อยครบเท่าไหร่ อันนี้น่ารักมาก เส้นละห้าศูนย์บาท คือห้าสิบบาท
สองเส้นร้อยสวยปะ
ใช่ สวยมากพวงมาลัยปะ
แล้วก็ อันนี้อันละร้อยใช่ไหม
อันนี้
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบคือได้เยอะ เหมือนกิโลนึงอะ
เราที่ร้านเนี่ยที่ขายลูกปัดคือแบบแท่งเล็กๆไม่บอกเยอะไม่ได้หรอ ไม่เอ่ยชื่อร้าน
รู้หมดแล้วมั้ง รู้หมดแล้วมั้ง
<laughs> แต่เนี้ยถุงละห้าสิบคือได้ทั้งถุงเลย แต่อีกร้านนึงคือแบบ
ประมาณเนี้ย
อันละร้อยประมาณแบบแค่เนี้ยแค่แบบอันเนี้ยนิดเดียวอ่ะ
อันละร้อย แต่อันเนี้ยคือได้เยอะ
ใช่
เยอะมาก และหนักด้วย
อันนี้ก็ปุกละห้าสิบ
แบบกิ๊บกิ๊บเก๋ๆยิบย่อยที่น่ารักมากทุกคนร้านนี้
ใช่แต่อันนี้อันนี้เป็นสีนี้ปิดปิดหน้าก่อนจะได้โฟกัสโฟกัสปะ
อ่ะทุกคน นี่สีนี้สวยมาก
สีน่ารักมาก แล้วก็อันนี้อันนี้น่ารัก
อันนี้เป็นสีแบบพาสเทล
เดี๋ยว
น่ารักน่ารักทุกคน
แล้วก็ อันนี้เป็นเชือกเทียน
เชือกเทียนนะคะ กระปุกละ เท่าไหร่
สามสิบป่ะ
เออ ใช่ กระปุกละสามสิบบาท ซื้อมาสาม สามอัน
สามสี่
สามอันสามสี่
วางไว้ในกล้องก็ไม่เห็นเลย
นี่นะทุกคน
วาย
อยู่นี่ อยู่นี่
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วขอมือ ที่เหลือก็จะเป็นของกินหมดเลย
ข้าวเหนียวหมูอันนี้อร่อยมากตอนเดินออกมา
เพราะหิวค่ะ
แล้วก็มีกุ้ยช่ายอันนี้
อันนี้กุ้ยช่ายเขาลดให้
เขาทำเองอ่ะทุกคน
เขาลดให้เหลือมันกล่องละสามห้าเขาลดให้ถ้าซื้อสองกล่องเหลือหกสิบบาท เขาลดมาให้สิบบาท
ก็เท่ากับกล่องละสามสิบสองป่ะอันนี้คือมันเป็นกุ้ยช่ายที่แบบว่าแป้งบางแต่ว่าไส้เยอะมากอยากจะบอกว่าไปเจอ
ใช่ ที่เป็นดังใน TikTok อะทุกคน แต่ว่า
เขาชื่ออะไรที่มันเป็นขนมไข่ผู้ชายขายแล้วเหรอ
แต่ว่าเราซื้อแล้วเราแบบว่าซื้อแล้วรีบไป แล้วก็มาเสียดายที่หลังว่า
ใช่
เอ้ยเขาคือคนที่คนเดียวกันที่อยู่ใน TikTok
ก็เลย
นั่นแหละ
ไม่ได้ถ่าย
ใช่แต่ว่า
ไม่ได้ถ่ายตอนที่เจอมา
มันหอมมากตอนเขาทำใหม่ๆลอง
ชิมปะ อันนี้ของมึง
นี่นะทุกคน เราซื้อมาเป็นไส้ลูกเกดมันมีอยู่ไส้เดียวนะ อร่อย ขนมไข่สำเพ็ง
ถุงชุดละเท่าไหร่ห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบาท อร่อยมาก ตอนเราซื้อหน้าร้านเขาทำร้อนๆเลยนะทุกคน แต่ว่ากว่าจะมาถึงคือมันเย็นแล้ว
กับสองชั่วโมงอ่ะบวกรถติดอ่ะ
ใช่ ใช่โดนแอร์หมดทำ
มีบ้าบิ่นเรื่องของไอฝนแล้วก็อันนี้คือ
บ้าบิ่นแล้วก็สังขยา มีแต่ของหวานค่ะ อันนี้ก็หมดทุกอย่างแล้วทุกคน จบทริปเที่ยวสำเพ็งนะคะ ซื้ออะไรไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราได้งบมาจำกัด
พันหนึ่งได้แค่นี้นะ
ประมาณนี้ โอ้ย แล้วก็กิฟต์นี้เราได้มาราคา ยี่สิบ บาท เป็นกิฟต์ขี้ติด คิตตี้นะคะ
คิตตี้
อุ้ย สวยมาก คือน่ารักมาก คือมันใหญ่สะใจ
จะบอกว่า งบหนึ่งพันอะซื้อแต่ของอะไรอย่างเงี้ย เกินค่ะ เกินมาร้อยร้อยร้อยกว่าบาทกับสองร้อย
แล้วก็ได้ของที่
ไม่ครบด้วย
ใช่ ได้ของที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ของที่ไม่ครบ แต่เกินนะ งบเกินแต่ได้ของที่ไม่ครบ นี่แหละเรา สวยมากเลย จบคลิปเที่ยวสำเพ็งแล้วนะคะผม คลิปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะ แต่อาจจะได้ไปเที่ยวที่ไกลๆ
บาย
ที่ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ บาย
อาจจะมีแววได้ไป
สละ
สละ
เอ๊ะสละ
สละ
สละ ตลก
ตลก บาย
เจอกัน